กังฟูจะทำอะไรนะ
เต้นอาซาโน
อ่าเดี๋ยวนะ เอาแล้วเหรอ
เอาเลย
เอาเลย
อ่ะ
แค่นี้เหรอ
ครับ
เอาเอาใหม่ถอยไปถอยไปก่อนถอยไปก่อน
พอแล้ว
พอแล้วอะไรเหรอเต้นไปเรื่อยๆสิลูก แล้วมันมีดนตรีด้วยไหม แล้วมันมีดนตรีด้วยไหม
มีสิแต่แต่ก็แต่พวกยังไม่มีดนตรี มีแต่กีตาร์
อะไรกีตาร์ เอาหันมาใหม่หันมาทางนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวน่ะเต้นอยู่ตรงนี้นะ อ่าอ่าหนึ่งสอง
เฮ้ยต้องเอากีตาร์ก่อนสิผู้อยากทำเหมือนกีตาร์นะ แบบดีดมั่ว ในอาซาโน่ไงพ่อ
โอ้ยไม่หรอกเพราะว่าเราดีดไม่เป็น
ผู้ดีดเป็นไงดีดมั่วแต่ แต่ในเกมอาซาโน่นะมันดีดมั่วเอง
ไม่เอาอ่ะเต้นท่าเดี๋ยวพ่อเอาดนตรีใส่ให้ เต้นไปก่อน
พอแล้วนานแล้ว
กังฟูก็ทำเสียงเอาก็ได้เอ๊ะอืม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 
ไม่เอาอ่ะ
ของ ทำไมอะลูก
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
ครับ
ทำไมอะ
หาก็พอแล้วไง
พอทำไมเนาะก็อยากดูอยู่ ฮะ เอา
หา
ขนมขนมกรอบๆเยอะเลย โอ้ขนมกรอบๆเยอะเลยมาจากไหนเนี่ย
แต่ก็ถือเอาไงพ่อถือ
<laughs> แล้วจะไม่ปวดท้องเหรอเนี่ย
ไม่ปวด
จริงอะ โอ้โห
ไม่ปวด
มันอร่อยมากเลยเหรอลูก
ครับ ก็แกะยาก แรง ให้พ่อ
ฮะ แกะยากแล้วยังไง
ให้พ่อแกะ
เอา โอ้ต้นมะพร้าว
ว่าตรงมะพร้าวนะ
ต้นมะพร้าวเท่มากเลย
ใช่ใช่ มะพร้าวพี่อะ
ต้นมะพร้าวเท่ไหมลูก
พี่ครับ
โอ้ต้นมะพร้าวเท่มากเลย
มาพ่อมาพ่อ
อะไรนะ
แกะขนม
แกะอะไรนะ
แกะขนมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกะอะไรนะ
แกะขนมครับ
เอาพูดดีๆแกะอะไรลูก
แกะขนมครับ
ให้พ่อแกะเหรอ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อ่านี่
อื อืม อื
เอาไป
ม ไม่ไปอ่ะ บ๊ายบาย
อ้าวกิน โอ้โหอร่อยไหมครับ
อ่ะฮะ
อร่อยมากไหมลูก
อืมเฮ้อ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 
รอดิ ใครเหรอ อ๋ออืม เอาไม่ต้องจับแล้วก็กินไปอยากกินก็กินไป เราจะทำเหมือนกับอะไรนะ กินแบบ รีวิวการกิน
ใช่
เอออร่อยไหมลูก
นะครับ
เอออ่ะอ่ะโอ้โหกินแล้วก็ กินขนมกรอบๆแล้วก็ กินน้ำอัดลม ดูซิว่า จะปวดท้องหรือเปล่าอย่างนี้เหรอครับ
ต้องรอนานไปหน่อย
ฮะ
ต้องรอนานไปหน่อยถึงจะปวดท้อง
เหรอ เอาถ้ารู้ว่าปวดท้องแล้วทำไมเราเราไม่เลิกกิน
แม่ ฮะ
แล้วถ้าเรารู้ว่าปวดท้องแล้วทำไมเราไม่เลิกกินครับ
ถ้าเกิดปวดท้องแล้วนะก็ไปขี้สิ
ฮะ
ถ้าเกิดปวดท้องแล้วนะก็ไปขี้สิ
โอ้โห เอาเหรอ ไปไหนอ่ะ
ไปกินให้แม่แม่ ไปกินให้แม่ กินเดิน อืม อืม อืมอืม
อันนี้พี่ไม่กินอันนี้พ่อขอกินนะ
ครับ อืม
กังฟูกังฟูไปโรงเรียนน่ะ ไปเจออะไรมั่งเล่าให้พ่อฟังหน่อยครับ
อืม
กังฟูเจออะไรมั่งไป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  ไปโรงเรียนไปทำอะไรมั่งเล่าให้พ่อฟังหน่อยลูก
ของเล่นเล่นของเล่น
อะไรนะครับ
เล่นของเล่น
ของเล่นที่ไหนลูก
ห้องเรียนไง
พูดไม่พออีกแล้ว
ครับ
ตั้งแต่เดินทางเข้าไปที่โรงเรียน ทำอะไรมั่ง อย่าทำ ฮะ
โชว์ในห้อง
อะไรนะ
โชว์ห้องแม่
เฮ้ย พ่อพูดถึงว่า กังฟูอ่ะเข้าไปที่โรงเรียนเนี่ยทำอะไรมั่ง
อืม
เข้าไปในห้องคุณครูพาทำอะไรมั่งครับ
เรียนหนังสือครับ
เรียนหนังสือ
ครับ
เรียนภาษาอะไรมั่งลูก
อืม
หืม
ภาษาลอยกระทง
อะไรนะครับ
ภาษาลอยกระทงครับ ลอยกระทงไม่ใช่ลอยกระทง
แล้วกังฟูร้องเพลงวันลอยกระทงเป็นไหมครับ
หาไม่เพลงหนึ่งอ่ะ
คุณครูได้ร้องให้ฟังไหมลูก
ไม่
อันนี้ก็อร่อยอยู่นะลองชิมดูไหม
ครับ เห็นไหมอ่ะ
ไม่ อร่อยไหมลูก
รสชาติอร่อย
อันนี้อร่อยกว่ากัน
อืมคืออะไรวะ
กังฟูหมูตั้งกินไหมลูกอร่อยนะ ก็ออกมาดู
นี่อร่อยมาก
ยังไงอร่อยไหม เฮ้ย พ่อสัมภาษณ์น้องกังฟูอยู่ ขอสัมภาษณ์พี่หมูตั้งได้ไหม ทำไมล่ะ
ไม่มีอะไรจะพูด
เดี๋ยวพ่อจะถามไง นะ
ถามเลยพ่อ
เหรอ
ครับ
เอามากินดิ อร่อยไหมเนี่ย เอาไปสิเอา ไม่เอาให้พ่อเสียสละให้หมูตั้ง
แล้วพ่อมากินกับฟูใช่ไหม
เปล่าไม่กินแล้ว เดี๋ยวปวดท้อง
มีสองเอ้ยสามชิ้นสี่ไม่ใช่สอง
โอ้โห อร่อยมาก โอ้ กินปุ๊บ กินน้ำอารมณ์ตามเลย
อืม
นั่งดีๆ เดี๋ยวก็ล้มหรอก
<laughs>
นี่แหละ พ่อจำได้ว่าใส่ชุดนี้แหละ ที่หัวทิ่ม
อ๋อตอนที่เรายังนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพ่อดู
หืม
นั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่ ไอ้ที่เราฟูลมใช่ไหมแล้วก็ กระเด้งมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ จำได้ไหมล่ะ
จำได้
นี่แหละ ใส่เสื้อตัวนี้แหละ
ใช่ อืม พ่อสงสารให้กังฟูลงมา พ่อสงสารมาว่าล้มซาเล้งมา
อะไรนะพูดไม่รู้เรื่องเลยอาหารอยู่ในปากแล้วพูดเนี่ย
อืม อืม อืม
แล้วพูดใหม่นะกินกินแล้วพูดใหม่นะ
อืมน่าสงสารกังฟูล้มไปตรงนั้นน่ะ แล้ว แล้วต่อไปน่ะกังฟูน่ะล้มซาเล้งแล้วน่ะเมื่อกี้เมื่อกี้กังฟูพยายามจะไม่ร้องไห้แต่แต่ฟูร้องไห้ทันเลย
กังฟูร้องไห้ตลอดเลย
ใช่
เจ็บหรือไม่เจ็บก็ร้องไห้ใช่ไหมครับ
คิดว่าคิดว่ากังฟูน่ะจะไม่ร้องไห้ยายสร้อยบอก อย่าร้องอย่าร้องไห้แล้ว แล้วกังฟูน่ะก็ก็ร้องไห้เลย
ยายสร้อยนี่เป็นใครลูก
อืมก็ก็อยู่บ้านอาทิตย์ไง
อยู่อยู่ไหนนะ
อยู่บ้านอาทิตย์
อยู่บ้านน้าอาทิตย์
ใช่
เฮ้ยยายสร้อยเป็นใครลูก
แต่สร้อยก็คุยกับแม่
ก็เจอ กังฟู หัวทิ่มตลอดเลย แล้วหัวทิ่มนี่เจ็บไหม
ถ้าดูตรงนี้ไงให้เราลง เอายังไก่ลูกบอลอยู่แต่ แอลไปยืนใกล้ๆตรงนี้ ลูกขาหนาพวกมันไปสะดุด แล้วกูจับตรงนี้ ล้ม
แล้ว
ปั๊บ ก็
แล้วหัวแตกไหมลูก
ไม่แตก แต่ก็ล้มมาตรงนี้
อันนี้
ล้มแบบหงายท้องเลย เนี่ยตรงนี้ก็หงายท้อง <laughs> ลง เจ็บมาก
เอากินปุ๊บก็ดูดน้ำตามเลยเหรอลูก
มาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อกำลังว่าจะไปแล้วนะเนี่ย เอายังไม่หมดอีกเลยขนม
ยังสิ
พูดไม่เพราะเลยอ่ะ
ครับ
เออ
อืม
เอาไปไหนอ่ะ
อืม
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
อืม
มาบ๊ายบายดีๆก่อน อย่าทำมาบ๊ายบายดีๆก่อน
ยังไม่กินยังไม่กินขนมเลย
พูดไม่เพออีกอะ
นะคะยังไม่กิน ของกินเลย
เอาบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
ว้า